แบบส่งป่าแบบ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 ส่งป่าแบบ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 
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
แบบแบบส่งป่าแบบ แบบแบบ
นัทสุรศักดิ์ กำลังเช็คเศร้า บรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องครับ ฝนบ่มีแล้วครับพี่น้องฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเมื่อกี้ฝนลิ่นนะครับตอนนี้หยุดแล้วนะครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
นะครับบ่มีฝนแล้วครับเบิ่งอากาศแล้ววันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วนะครับบ่มีฝนแล้วนะครับ
เช็คสองสามสี่สี่
เพิ่มหรือลดก็ไปคุยกับ พ่อทินเนาะ อ่ะศิลปิน น้องใหม่ท่านต่อไป มาออดิชั่นได้บ่เนี่ย <laughs> เพลงไหนล่ะล่ะ โอ้
อดีตและเขาพรรษาครับ
ป้ามาเอาเพลงเก่า
วันนี้เขาเล่นอยู่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับผม
อดีตหลักของภาษาจารย์มาเกิดท่านวะ โอ้ยแล้วล่ะจานเตาเองไม่ต้องถามเลย
บรรยากาศร่มว่อยๆนะครับไม่มีฝนแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ
สิท่านเนี่ยแต่กระจายใจเท่านั้น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะครับผม คนกำลังลังไหลแล้วลังไหลเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ นะครับฝนตกลิ้น นะครับคนก็เลยบ่ทันได้เข้ามานะครับตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้ว นะครับ มื้อนี้ฝนตกแห้งเติบเด้พี่น้องครับช่วงบ่ายๆ นะครับช่วงบ่ายสองนี่ฝนตกแห้งนะครับลมแห้งเลยนะครับ นะครับเป็นตาย่านอยู่ช่วงนั้น ฝนตกแห้งคัก ใครอยู่มันตกตะเวนเนาะพี่น้อง
น้ำผู้ไทยหลังสองฟ้าฟังอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพินถึงใจอายก็ลงลง เข้าพรรษาปีกลาง
คนก็ย่านฝนนะครับ
ยังได้ เคียงคู่
แต่บ่
อารมณ์
บางเรื่องบ่กล้าออกบ้าน
เพียงเป็นขบวนร้อง
นะครับตอนนี้ฝนบ่มีแล้วนะครับพี่น้องการันตีได้แล้วนะครับ
เรายังคง รักกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยังมาฟังเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ ไม่มี นี่หรือใจคนสาวอุบลที่ว่าใจดี จากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญาฟังหูฝากเป็นใจแม่ชอบอายแค่จังบ่อยู่สู่เอ้ยสู่ต่างบ้านกันมาต้มหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาโดนบัดบางคนมาถึงสร้างบอกมาหนอเจ้า
ใครสามารถเอาทองออกได้
เสีย งแคนเป่า เขาแห่
ได้รางวัลไป
ใน เข้าพรรษา แวว ดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวบน มันบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญาคนจน ทีนี้ก็พี่มองบนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตามเมื่อมองน้ำมนไหล หลัง ไหล ไปวังวังไม่กลับหลัง
เอาได้ป่ะบัดนี้อ๋อ
คื นมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายฟ้ารารักเราวันเข้าพรรษา
ผมเสียใจป่ะพี่น้อง
จะมีมาเป็นอดีตแล้ว ใจคนผู้สาวเปิ้ลบัวบานบานอีลองแสบซื้อเก่าคือว่าคือพอนั่งโอ้ต่อกันจากเมื่อนั้นจนมาวัดเมื่อนี้พี่หมดหัวใจผ่านฟ้าใจของนา
เย้
สั่งมาไว้
เย้ ได้แล้ว สุดยอดครับอร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกสุดยอดมากนะครับกะทิ นะครับผมตาอร่อยดี
ครับ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการครับพ่อบ้านสัมพันธ์เมืองผู้หลักผู้ใหญ่ครับเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานนะครับเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณผู้ร่วมเดินทางครับขอบคุณที่
บ่เห็นสองสามมือเนาะอาหารเนาะ ติดภารกิจ นะ บ่ไปยังไงเป็นหมอลำเนาะ
กะทิแท้ตาอร่อยดีคู่บ้านคู่ครัวความโหน่งความแซ่บครับวันนี้เดินทางควบคู่กันมาพร้อมๆกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
บ่เห็นสองสามมือสันดอก เออ กินกะทิพี่น้องครับ
ครับขอบคุณ
อ่าอาทิอร่อยดีใส่
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
นะครับเปียกปูน
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ขนมเปียกปูนใส่กะทิสุดยอดนะครับอร่อยมาก
ครับตอนนี้ก็ รอทางคณะกรรมการจะเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้น
เดี๋ยวคนจะมาช่วงดึกๆครับตอนนี้ฝนไม่มีแล้วนะครับ
ส่วนอยากเรียกสาวสะอื่นจอดสองทางฟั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 งจังคือเสียงใช้ความร้อนมาหาน้องสองสองสองเอาขาจากที่หัวลำโพงมาลงลงมาลงไปไกลอะไรคือโบราณสะโพกรถและลวงสายลักสายลักแยกกันไปคนทางห่างกันคนทาง เคยนำแดงมันจะแทงกันแดงหรือแดงปากแนวสำเนียงเสียงหูดดแววสำเนียงเสียงหูดดแวว
สวัสดีครับ เออเอาสอดแจ้งสอดแจ้ง เออสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ <laughs> ครับ มาสบายดีครับแม่ บ่ค่อยได้มาทางนี้เนาะ ครับ อยู่น้ำจนแจ้งหมดละเอาเลยครับเอาเลย นะครับ บ้าแม่แม่แม่ อ้ากล้องมาหลายแท้ สวัสดีครับครับสวัสดีครับเปิ้มาหลายกล้องแท้ล่ะ อ่า ยอดเลยครับ สวัสดีครับ อยู่นำกันจนแจ้งคือเก่า ครับ กล้ามบอกเงี้ยเลย
ได้โอ้ได้ข่าวได้โชคมีโชคมีลาภบ่
มือเอิญนี่ไปหับน้ำโชคครับ
ซื้อเลขหลายบ่
มือเอิญนี่ไปหับน้ำโชคมาไปเล่นชัยภูมิ แม่นครับ
เอาเอาขึ้นเวทีได้แล้วบ่
บอดมาท่านนี่ขึ้นดอก บอดมาท่านนี่ขึ้นดอก ให้เพิ่น มีเทอมนะครับ ให้เพิ่นเป็นเป็นบ่าวครับผู้นี้ก่อน กำลังหัดร้องเพลงอยู่ โอ้ช่องใดแน่คือหลายเดี๋ยวเนาะนี่เนาะนี่เนาะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อินเจลวันเจลทู โอ้ สุดยอดครับ
บังเจ้าเจ้าจะประผมแต่เราจะว่าไทยละว่าอายจะถามมาคิดน้ำแต่สิคิดกับพี่กันได้ใจบางอาจเสียไว้ละก่อนทั้งหัวใจบางอาจเสียไว้ละก่อน
ช่องไหนแน่ครับนี่ช่องไหนแน่ครับนี่เนี่ย
ปล่อยผัวมาหา
เจลทู
ดูดูให้ทุกวันแหละที่ถ่ายมุมนู้น
สุดยอดครับ
ดูทุกวันเลยของพ่อต้นดูทุกวัน
ไอ้มุมเนี่ย
คุณนายบ้านนา เจ โอ วัน นะคะ
ครับ
ขอเสียงคนอีสานหน่อยเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเขาที่บ้านชาแนลครับ
อืม
เจเจซาลอน
โอเคครับฝากติดตามทุกคนครับ
ฝากเบ้าเดชเจโอ
ครับ ฝากด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วเบิ้งแน่นอนของแม่กินกับเบิ้ง
ครับ ครับขอบคุณครับมา
วันนี้น้องโชคมาไหมจำแม่ได้บ่
สวัสดีครับผม นำโชคมามืออื่นครับ
จำแม่ได้บ่แม่ให้ติ๊บดีดีแต่ก่อนน่ะ
สวัสดีครับ ครับครับแม่ครับสวัสดีครับนี่
แม่นบ่ ให้ติ๊บน้ำโชคก็ดีให้ติ๊บ
นำ
พระเอกก็ดี
เสียดายนำโชคไ่ได้ขึ้นเวทีเนาะ
อ่ะ
ใหญ่ขึ้นอยู่โอ้ย
น้องกินร้องเพลงบ่วันนี้
ลองซุมือละครับ
พี่น้องเอ๋ยมาจากกลุ่มแมงคอ
บ่แม่นแฟนน่ะร้องบ่
ลองลองครับลอง
นิทานไทยไผศาสตร์เรื่องของนักปราชญ์เจ้าสุนทรภูผู้ดี
โดนๆเขามาเล่นใกล้เมืองจะเทื่อแม่แล้วบ่ได้
พระอภัยมณีวันนี้นิทานเรื่องมีหลายตอน
ครับแม่นบ่ได้มาพี่อ่ะมีเสีย ไปทางคุณ
ที่ได้ห้อนเอาบางบทตอนเล่าให้เห็นได้ขออภัยมายัง
จ้า
อันนี้ช่องไหนล่ะแม่
ทานผู้เคยเฮ็ดเขียนผ่านงานบดีโบราณในนิทานแจ็คกี้
แม่ช่อง ทีละนันเค ดับเบิลยู ภาษาอังกฤษ
อภัยบ้างอย่าว่ากัน
อ๋อ
ทีละนันเค
เด้ อ
ดับเบิลยู
สาวน้อยลำเลินโช
อ๋อ
มามาจังสี่
น้อมเสนอลำเรื่องต่อก่อนในรูปแบบของหมอลำเลิน
ลง ลูกไส้ดีก็ยังเนี่ย
ครับครับ
ในนิทานเรื่อง
ย่าดี
สุดยอดสุดยอด
พระอภัยมณีฉากแรกที่เมืองรัตนนคร
เนี่ย
ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกแรงทุกแชร์ทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
พระองค์เจ้าสุทัศน์ราชากับมเหสีปทุมเกสร
ขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันนะครับ
องค์สุทัศน์ราชามอบหน้าที่กับพอพญาตลอดการคุณนั่นนันทพงศ์สวมบทบาททำการแสดง
คนกำลังลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ ฝนไม่มีแล้วนะครับผม ขอบคุณครับพบกันคลิปให้พี่น้องสวัสดีครับ
มเหสีปทุมเกสรแม่